ไม่ได้มาใน world นี้ตั้งนานนะไปเล่น100 วันมา สวัสดีครับ เจ้าโจเซฟนะครับตัวนี้หมูตัวนี้ชื่อว่าโจเซฟนะครับเพิ่งตั้งเมื่อประมาณ2วิที่แล้ว โอเค ก็วันนี้นะครับผมก็มีแผนที่ว่าจะมาทำฟาร์ม Iron Golem นะครับ ก็คือว่าตอนเนี้ยเหล็กในคลังมีอยู่เท่านี้3 Iron Ingot นี่คือหมดแล้วนะ ก็ตอนแรกเดี๋ยวผมจะต้องมาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมจะเตรียมในการสร้างฟาร์มเหล็กอันนี้เนี่ย ก็จะเป็น smooth stone นะครับผมนะ แล้วก็ทุกคนก็อาจจะสงสัยนะครับ คือ <laughs> เห็นหน้าผมมันแปลกๆ เอ๊ะมันแปลกๆอะไรไปหรือเปล่านะ ก็ใช่แล้วครับ ตอนนี้นี่คือผมก็ได้เปลี่ยนนะครับแว่นมาใส่เป็นแว่น Ophtus Zero ซึ่งถ้าถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนมาใช้ Ophtus Zero นะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก แค่แบบว่าผมรู้สึกว่าผมตั้งแต่ใช้ไอ้อะไรนะ Exhausted Stainless Steel Phantom นะครับ คือผมใช้ Phantom อันเนี้ย คือผมก็ลองใช้มันเนี่ยตั้งแต่ใช้มาผมก็รู้สึกว่าผมชอบอันนี้กว่านะครับ ด้วยความที่มันไปแบบว่าเบากว่า คือวัสดุที่เขาทำในรุ่นของ Zero เนี่ยมันเบากว่านะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนกลับมาใช้ Zero นะครับ แต่ถ้าถามว่าไอ้แว่น Phantom อันเนี้ยมันดีไหม คือมันก็ดีเหมือนกันนะครับ คือมันก็มีเขาเรียกว่าอะไรจุดเด่นที่มันแตกต่างกันไปนะครับ คือมันก็แล้วแต่คนชอบอ่ะ อันนี้ก็จะทรงสวยกว่าอะไรเงี้ย ก็แบบว่าก็แล้วแต่คนชอบนะ ก็ไปสามารถที่จะเลือกซื้อกันได้ถ้าแบบว่าคนที่สนใจนะก็สามารถทักไปที่แฟนเพจแล้วก็ใส่โค้ดผมเหมือนเดิมนะครับ เป็นโค้ด PREMOUS เพื่อรับส่วนลด 100 บาทนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหานะครับ สายตาสั้นไปแจ้งเขาได้เขาตัดให้นะ ตัดแว่นสายตาได้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมต้องไปเตรียม ซึ่งการจะเตรียมบล็อก smooth stone อย่างที่ได้บอกนะครับ ผมก็ต้องไปขุดหินที่มันค่อนข้างจะจำนวนมาก แต่ซึ่งการจะขุดบล็อกจำนวนมากขนาดนั้นเนี่ย ผมก็ต้องหาอะไรที่มันทุ่นแรงซะหน่อยนั่นก็คือ beacon นะครับ จะได้แบบว่าเก็บรวบรวมบล็อกมาได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเริ่มจากการไปฆ่า Wither ก่อนแล้วกัน โอเค ตอนนี้ได้หัว Wither มาแล้ว เดี๋ยวก็ต้องไปจัดการกับเจ้า Wither เดี๋ยวผมต้องขุดลงไปนะครับ ให้ลึกๆเลยเอาแบบชั้น deepslate อะไรเงี้ย โอเค ถึงแล้ว ถึง bedrock แล้วนะครับ ก็ขุดเป็นไม่ใช่ ขึ้นอีกบล็อกหนึ่งอีกบล็อกหนึ่งโอเค ทางประมาณนี้น่าจะได้แล้วมั้ง ผมว่านะ แล้วก็แบม โอเค ไปละครับ โอ้โอ้โอ้ shit bro อ้าว ข้างบนเป็นถ้ำด้วย โอ้โห จะสู้ยังไงวะเนี่ย โอ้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  my god โอ้ shit โอ้ shit จังหวะนี้แหละ โอ้โอเค ทำการ craft beacon โอเค ได้ beacon มาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปเอา emerald มาเพิ่มนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ในส่วนของ beacon และก็บล็อก emerald มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต้องขุด stone มาเป็นจำนวน 52 stack โอเค ก็ 52 stack ก็เท่ากับประมาณ 1 กล่องใหญ่ก็ไม่ได้เยอะนะ ก็น่าจะพอไหวอยู่นะครับเอาตรงแถวๆนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมทำ beacon สักตรงนี้เลย แล้วก็ beacon นะครับ และผมลืมเอาเหล็กมา แต่ไม่เป็นไรเราทำแบบนี้ก็ได้ H2 นะครับ ไปเปี้ยงเรียบร้อย แล้วก็ต่อจากนี้ผมก็จะทำการขุดที่ Oh my gosh ก็ขุดมาได้2 shulker box เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปเผากันนะตรงนี้นะ ก็ระหว่างนี้ก็รอไปนะครับ รอให้บล็อกมันค่อยๆมานี่ก็เป็น smooth stone นะครับ บล็อกที่จะเอาไปทำน่าจะใช้เวลานานน่าดูนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมไปทำอย่างอื่นรอ ซึ่งก็คือการหาอุปกรณ์อย่างอื่น ต้องเตรียมไม้ใช่ เดี๋ยวผมต้องไปตัดไม้ด้วยนะครับ ซึ่งไม้ที่ผมจะเอาไปทำเนี่ยก็จะเป็นไม้ warp แล้วก็ไม้ spruce ละกันนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมผมถึงใช้ไม้ warp นะครับ เหตุผลก็เพราะว่ามันจะมีส่วนที่แบบว่าตรงฟาร์มเนี่ยมันจะใช้เป็นลาวานะ และทีนี้เนี่ยถ้าผมใช้ไม้ธรรมดาใช่ไหมมันก็จะสามารถที่จะไหม้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็คือการใช้ไม้ warp แทนเพื่อที่ว่ามันเนี่ยจะได้ไม่ไหม้ เดี๋ยวตัดไม้ spruce ไปก่อนละกัน แล้วก็ต่อไปก็ไปตัดไม้ warp กันต่อ แล้วก็ต่อไปนะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะต้องเตรียมมีอะไรอีกดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องเตรียมทรายอีก4 stack เตรียมเตียงถังลาวาน้ำแข็งโอ้เยอะเยอะ ยังเยอะอยู่เลยโอเคขุดทราย4 stack นะครับไม่เยอะเอาตรงนี้แล้วกันตรงนี้มันโอ้โหอะไรวะเนี่ยทราย4 stack นะครับแป๊บเดียวขุดประมาณ นาที2นาทีไม่ถึง <laughs> ได้มาแล้วนะครับก็ทรายนี่เดี๋ยวผมก็จะเอาไปเผานะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่สามารถที่จะเผาได้เพราะว่ามันยังติดคิวของ smooth stone อยู่นะฮะเนี่ย smooth stone กำลังเผาอยู่แต่ใส่ไปก็ได้อะใส่ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวต่อไปต้องเตรียมเตียงผมขออนุญาตโดเตียงนะครับผมโดเตียงอันเนี่ย นะไม่ต้องทำเองเนี่ยก็นี่เลยขโมยซะเลย <laughs> ขโมยเตียงซะเลยง่ายดีอ่ะตรงนี้มีโอ้ มีแอปเปิลขอแอปเปิลกับหนังสือพอละโอเคไปแล้วบ๊ายบายบอกเลยว่าชาวบ้านหมู่บ้านนี้จะไม่ได้หลับอีกต่อไปเพราะว่าเตียงมันหายไปหมดแล้วโอเคแถวนี้หมู่บ้านไม่มีแล้วเดี๋ยวผมว่าใช้วิธีตัดขนแกะก็ได้ขอขนแกะหน่อยครับขนแกะ thank you thank you bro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  หรือว่าผมจะเอาเป็นเตียงขาวหมดดีวะผมว่าเอาเตียงขาวหมดเลยดีกว่าก็เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราได้เตียงมาตามจำนวนที่ต้องใช้แล้วประมาณนี้ต่อไปต้องเตรียมถังลาวาอีก21ถังก็ตอนนี้ก็รอเหล็กมันเผาไปซึ่งก็น่าจะใช้เวลาอยู่ผมไปหาอย่างอื่นรอดีกว่าอุปกรณ์เดี๋ยวต้องไปหาน้ำแข็ง19บล็อกโอเคน้ำแข็งง่ายโอเคตอนนี้เราเจอน้ำแข็งแล้วนะครับเดี๋ยวขุดไปทั้งหมด19บล็อกวันนี้เจ้าหมีขั้วโลกโอ้โหสาเหตุของโลกร้อนนี่ว่าตัวเนี้ย มีขั้วโลกอะช่างมันเถอะบ้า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 โอเคขุดมาเกินแล้วไปดีกว่าได้แล้วนะครับตอนนี้น้ำแข็งเช็คต่อไปก็เตรียมสลามโอ้ยเต่าสวัสดีครับโอ้โหเจอเต่าอีกแล้วโอเคตอนนี้เราเจอ biome swamp แล้วก็เดี๋ยวมาฆ่าสลามสักโอ้นี่ไงเจอแล้วโอ้โหพูดถึงก็มา แล้วก็ตรงนี้เจอเป็นนี่ด้วยป้อมปราการนะครับไม่รู้ว่าเคยมายังแต่เหมือนจะไม่เคยนะครับลองที่เสียงยังไง เฮ้ยเสียงดีโอเคโอเคตอนนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วสำหรับสลามและน้ำแข็งนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ถังลาวานะครับที่ต้องไปเตรียมก็เดี๋ยวฟาร์มเหล็กผมจะทำสักตรงแถวๆนี้แล้วกันนะตรงนี้มันโล่งดีนะครับเดี๋ยวก็จะทำประมาณแถวๆตรงนี้โอเคไปนรกนะครับไปตักถังลาวาทั้งหมด21ถังตึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บโอเคเรียบร้อยก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้อุปกรณ์หลักๆก็เตรียมหมดเรียบร้อยนะครับถังลาวาก็เช็คไปแล้วก็ระหว่างนี้ก็จะเป็นการรอนะครับเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันยังเผาไม่เสร็จนะตรงนี้โอ้โหอีกนานนะผมว่านะอีกนานเลยเนี่ยก็ต้องรอไปครับทำอะไรไม่ได้ตรงนี้ โอเคตอนนี้ก็เผาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ smooth stone นี่ใช้เวลาไม่นานครับใช้เวลาแบบค่อนข้างจะเร็วนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยเยอะไง คือต้องทำขนาดนี้ไหม คือต้องทำขนาดนี้เลยไหมเนี่ย <coughs> โอ้ยแป้ง เล่นแป้งโอเคนะครับก็อย่างที่บอกไปตอนนี้ทุกอย่างนะครับทั้งบล็อกและอุปกรณ์จีปาทงจีปาถะผมได้เตรียมหมดแล้วอยู่ตรงนี้โอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าซึ่งไอฟาร์ม iron golem นี่เนี่ยก็โมเดลที่ผมจะทำนะครับก็จะข้างล่างนะก็จะเป็นที่แบบว่าให้ iron golem เนี่ยมันตกลงมาปุ๊บใช่ไหมแล้วก็โดนลาวาเผาซุ่มแล้วก็ไหลเป็นเหล็กไปแล้วก็ส่วนของข้างบนเนี่ยก็จะเป็นโซนที่เอาไว้ spawn iron golem นะครับแบ่งเป็น2ส่วนนะครับซึ่งผมก็จะทำส่วนของข้างล่างเป็นอันดับแรกแล้วก็ขึ้นไปข้างบนแล้วก็พา villager ขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ pillager ปุ๊บแล้วก็ตึ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ my god เสร็จแล้วอย่างเงี้ยนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำในส่วนแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นส่วนที่จะเอาไว้แบบว่าให้โกเลมเนี่ยมันตกลงมาแล้วก็โดนไฟเผาปุ๊บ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 ตรงลาวาตรงนั้นนะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้รู้สึกเหมือน <laughs> รู้สึกว่ามอนจะอยู่กันเต็มโอเคตอนนี้ผมต้องฆ่า monster ข้างล่างนี้ก่อนให้หมดนะครับแล้วก็ปักไฟไปและดูเหมือนว่าตรงนี้ creeper ระเบิดตอนไหนวะนั่นอ่ะ2 1และ บล็อกสุดท้ายตรงนี้แล้วกันโอเคนะครับปักไฟเรียบร้อยนะครับโคตรเยอะ <laughs> ไม่ต้องกลัวมันจะเกิดเลยดูดิโอ้โห ไม่มีมอนตัวไหนสามารถเกิดได้อย่างแน่นอนโอเคตอนนี้ก็ปักไฟข้างเรียบร้อยเดี๋ยวต่อไปผมก็จะไปทำในส่วนข้างบนกันต่อเลย ก็เป็นเวลากว่า 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับในการสร้างฟาร์มนี้ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จเดี๋ยวก็ต้องพา villager นะครับมาตรงนี้เพื่อที่จะให้ฟาร์มมันทำงานนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยนอกจากจะพา villager แล้วเราก็ต้องพาไอ้นั่นมาด้วยไอ้ pillager นะคือในระหว่างที่ผมทำเมื่อกี้ก็ไปเจอนะครับแปลว่าเป็นพวกโจรลาดตระเวนก็มันมาเดินตรงนี้ผมก็เลยเอามันมานั่งเรือโอเค เหมือนเขาจะเดือดอยู่โอเคแล้วก็ปล่อยมันไปก่อนเดี๋ยวผมขอเอาเป็น villager มาก่อนแล้วกันไอ้ตรงนั้นค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับฟาร์มเนี่ยก็เหลืออย่างเดียวที่ผมจะต้องทำนั่นก็คือการพาเจ้า Pillagers ตรงนั้นนะครับให้มันมาอยู่ตรงกลางตรงนั้นเห็นไหมตรง cauldron ตรงนั้นอ่ะให้มันไปอยู่ตรงนั้นนะครับซึ่งก่อนที่ผมจะพามันไปเนี่ยผมก็ต้องทำการปลดอาวุธเจ้า Pillager ตัวนั้นเพื่อที่มันจะได้ไม่ต้องมายิง Pillager ของผมตายการจะปลดอาวุธมันเนี่ยเราก็ต้องมารอให้มันยิงปล่อยมันยิงไปซึ่งก็น่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งอ่ะผมว่าโอเคเราก็แค่นั่งเรือกับพี่เขาและพี่เขาจะยิงผมไม่โดนใช่ไหม นี่ไง โอเคนะครับ ตอนนี้ก็อาวุธของเจ้า pillager ก็ได้พังไปแล้วนะก็ใช้เวลาไม่นานครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ <laughs> ยังจะเล่น ยังจะมุกนี้ ก็ตอนนี้นะครับจอห์นนี่ก็ได้บอกว่าโอ้อาวุธพังไปซะแล้วอะทำยังไงดีแล้วกลายเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งอะตอนนี้นะโอเคเดี๋ยวผมก็จะพาเข้าขึ้นไปข้างบนตรงนั้นนะครับจะได้แบบเสร็จสักทีนะไอ้ฟาร์มเหล็กเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า pillager มันจะโดนแบบว่าพวก skeleton โดนซอมบี้กัดหรือเปล่าผมไม่รู้นะอาจจะไม่แหละมั้งมันน่าจะเป็นแบบว่าพันธมิตรกันนะโอเคมาครับมาเลยมาเลย ได้เวลาไปแล้ว โอ้มาแล้วโอ้โหนี่ก็เร็วเกินอันนี้ก็โอ้โหนี่ก็รีบร้อนไงมาแล้ววันนี้โอ้ย2ตัวแล้วโอ้โห มันอะไรจะ ฝนตกอ่ะ2ตัวแล้วอุ้ย3ตัวโอ้โห อันนี้ขนาดฟาร์มอันนี้ยังแบบว่ายังทำงานแบบว่ายังไม่เต็มประสิทธิภาพอะเนี่ยมาแล้ว3ตัวนะครับ <laughs> มาแล้ว3ตัวโอ้โหเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเป็นฟาร์มที่คุณภาพสับสวิตช์ก็จะเป็นอันเสร็จใช่ไหมตรงนี้ปุ๊บเรียบร้อยครับตอนนี้ฟาร์มทำงานแล้วอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟาร์ม golem อู้แล้วคือมาทีนี่คือเขามาทีละ5เลยนะเนี่ย1 2 3 4 5เขามา5ตัวจริงๆฟาร์มนี้ทำอีกชั้นก็ได้นะถ้าขยันนะครับ <laughs> ถ้าขยันก็ทำอีกชั้นหนึ่งก็ได้แต่ผมว่าเอาแค่ชั้นเดียวก็พอนะแค่นี้ก็จะใช้ไม่หมดอยู่แล้วเนี่ยผมว่านะเดี๋ยวที่เหลือตรงนี้ผมก็ต้องทุบนะครับตอนนี้ก็ทุบออกเรียบร้อยนะครับสำหรับทางรางรถไฟตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับไม่มีอะไรที่มันรกหูรกตาโอเคแล้วก็ฟาร์มนี้ต้องบอกเลยว่าผลผลิตโคตรเยอะนะครับ <laughs> คือผมแบบว่าเพิ่งอะไรนะผมเพิ่งทุบอันนี้ออกไปใช้เวลาไม่กี่นาที10นาทีมั้ง ได้เหล็กมาแค่นี้ก็แย่ละไม่ใช่ได้เหล็กมานี่1 2 3 4 5 6 7ตีไป7 stack นะครับ10นาที7 stack โคตรเยอะเหล็ก7 stack นั่นแล้วนี่มาอีกแล้วเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่เสร็จหรอกนะถ้าพูดถึงอะตอนเนี้ยเพราะว่าตรงโซนเก็บของตรงนี้คือมันก็ยัง มีดอกป๊อปปี้รวมกับเหล็กอยู่นะครับคือตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมไม่ทำการทำเครื่องคัดแยกเนี่ยมันคงจะรกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมว่ามาทำซะหน่อยดีกว่าตรงนี้นะแบบว่าแยกดอกไม้กับเหล็กออกจากกันซะจะได้เป็นระเบียบนิดนึง ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเครื่องคัดแยกไอเทมนะก็เป็นการแยกระหว่างเหล็กกับดอกป๊อปปี้นะครับซึ่งดอกป๊อปปี้ก็จะมาตรงนี้แล้วก็เหล็กก็จะมาในส่วนตรงนี้นะครับมีทั้งหมด8กล่องใหญ่คิดว่า ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับฟาร์มเหล็กนะครับซึ่งเราบอกเลยว่าเป็นที่น่าพอใจโอ้โห เนี่ย เป็นที่น่าพอใจมากๆนะครับคือเหล็กแบบว่ามาทีก็แบบ5ตัว นาทีหนึ่ง5ตัวเงี้ยมาแบบวนลูปเรื่อยๆทีละ5ทีละ5นะครับได้เยอะมากก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ละกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม